สำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็ได้มาปบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะเจอกันในช่องหุ้นใดยุ่นนกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนนะคะก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดกันติดตามขอให้ทุกคนช่วยก,กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะและเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะจะออกนะคะประมาเช้านะคะวันที่15เดือนเมษาย,ยน2566นะคะ วนดาโจรคืนนี้ให้ติดรูดเบิ้ลกันตองนะคะคืนนี้แอดได้ลูกหนึ่งนะคะเจาะให้เม็ดเดียว17นะคะ้นเดาโจรรูดเบิ้ลรุดหนึ่งเจาะหนนะคะสำหรับคำคืนนี้นะคะ แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท,ท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางงุ่นเราจงของแอนนะคะแอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะแล้วกลับมาพบก,กันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ